สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะทุกคนโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรนะคะเพราะว่ามันนานขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แต่ค่าให้ใครให้ไม่เป็นนะคะ support ทางตรงได้เลยค่ะมาค่ะเช้านี้อากาศที่สดใสเป็นวันใหม่เป็นวันจันทร์ที่สดใสนั่นเองนะคะทุกคนนะคะให้มองว่าทุกวันเป็นวันที่มีความสุขแล้วเราจะมีความสุขปลูกต้นความสุขตั้งแต่เช้าของเช้าวันจันทร์นี่แหละค่ะนะคะวันจันทร์ใหม่วันจันทร์ที่ดีตั้งชื่อ random ว่าความชัดเจนที่คุณนะคะความชัดเจนที่คุณไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแล้วท่านได้สดับรับฟังนะคะในสิ่งที่คุณอธิษฐานสิ่งที่คุณขอพรหรือไม่และนี่คือคำตอบในสิ่งที่คุณจะได้รับจากนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นสายเทพสายนะคะสายพระสายยานสายอะไรก็ตามนะคะในช่วงเวลานี้ท่านกำลังจะให้คำตอบที่ชัดเจนกับคุณณเช้าวันนี้เช้าที่เป็นวันมงคลแบบนี้นั่นเองนะคะทุกคนมาค่ะนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเทวดาทุกพระองค์นะคะขออนุญาตนะคะขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่อยู่ณที่นี้มาช่วยกันเปิดนะคะให้ทุกคนมองโลกในแง่ดีสิ่งดีๆกอดตัวเองรักตัวเองยิ้มให้ตัวเองอยู่ที่หน้ากระจกใครจะว่าเรายังไงก็ช่างนะคะรักตัวเองแล้วทุกวันจะเป็นวันแห่งความสุขนั่นเองนะคะมาค่ะท่านอยากบอกอะไรคะณช่วงเวลานี้ บางสิ่งบางอย่างความชัดเจนความมั่นคงในชีวิตแต่คุณจะต้องรอหน่อยเย็นให้พอรอให้เป็นนี่คือนะคะคิงนะคะคิงถือดาบนะ King of Swords นะคะคิงถือดาบความแน่วแน่ความมั่นคงในชีวิตของคุณเกิดขึ้นแน่ค่ะความชัดเจนในชีวิตของคุณเกิดขึ้นแน่ค่ะและนี่อะไรคะนี่คือสี่ถ้วยสี่ถ้วยบางสิ่งบางอย่างคุณต้องรู้จักเย็นให้พอรอให้เป็นแล้วคุณจะได้และมันจะได้ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณปรารถนาคุณหวังนะคะคุณหวังจะได้โอกาสสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณภายใน4วัน5วันบางทีมันอาจจะไม่ได้4วัน5วันแต่มันอาจจะได้21วัน นะคะภายใน21วันสิ่งดีๆสิ่งงามๆมันจะเป็นของคุณโดยอัตโนมัติและคุณให้คุณแน่วแน่แล้วตั้งมุ่งมั่นตั้งใจทำงานให้รู้จักตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็ใช้ตัวเองให้คุ้มในทุกๆวันคุณใช้ร่างกายคุณคุ้มไหมคุณขอบคุณร่างกายคุณหรือยังเช้าวันนี้บอกรักร่างกายตัวเองหรือยังในเช้าวันนี้นั่นเองค่ะและนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะกำลังมามอบความชัดเจนบอกว่าให้คุณรอหน่อยสิ่งที่คุณปรารถนามันอยู่ไม่ไกลนะคะมันอยู่ไม่ไกลและคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนานั่นเองค่ะและในเวลานี้ตอนนี้นะคะท่านมองคุณความชัดเจนของท่านส่งตรงมาเยือนคุณคุณจงตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปขอ และคุณยังไม่ได้ผลตอบรับ นั่นแหละค่ะ ท่านกำลังส่งมาให้คุณนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะภพตนุภพตนุของคุณหมายความว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นองค์ผู้ชายนะคะ องค์ผู้ชายจะประทานความสำเร็จเงินทองไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายอายุเท่าไหร่ ตั้งแต่ 25 ตั้งแต่ 25 ขึ้นไปนะคะ ความมั่งคั่งร่ำรวยยิ่งถ้าผู้ชายอายุ 40 ไป 40 ปีขึ้นไปชีวิตคุณนับจากนี้มันคือชีวิตที่แท้จริง คนจีนเขาบอกว่าอายุ 40 คือวัยที่กำลังทำวัยที่นะคะ รู้ผิดรู้ชอบรู้ชั่วรู้อะไรทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว นี่คือชีวิตคุณค่ะนะคะ ความมั่งคั่งร่ำรวยโอกาสใหม่ๆ สิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณโหยหานะคะ ความชัดเจนในชีวิตคุณถ้าคุณมีครอบครัวนะคะ สามีของคุณ คุณเป็นผู้ชาย ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณจะเป็นผู้นำทางด้านความมั่นคงในฐานะครอบครัว คุณเข้าใจตัวเอง คุณได้เรียนรู้แล้วคุณได้ตกนะคะ ตกผลึกในชีวิตคุณเรียบร้อยแล้วนั่นเอง ว่าคุณจะเดินเส้นทางไปทางไหนนี่ค่ะ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกคุณนั่นเองค่ะ และนี่คือราชาถือเหรียญนะคะ แล้วถ้าคนเป็นครอบครัวคุณผู้หญิงที่เข้ามาดูในที่นี้ นะคะ สามีของคุณจะนำพานะคะ ความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิต และถ้าใครเป็นคนโสดตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ ตัวคุณเองผู้หญิงในร่างผู้ชาย ผู้ชายในร่างผู้หญิง เราก็เหมือนกันค่ะ เป็นผู้ชายในร่างผู้หญิง หรือผู้หญิงในร่างผู้ชายนั่นเองนะคะ ความสามารถทุกคนเดี๋ยวนี้มีทัดเทียมกัน ให้คุณเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง แล้วเมื่อคุณมีความเชื่อมั่น ความชัดเจนนั้นจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วมาก ไม่เกิน 7 วัน ไม่เกิน 21 วัน นั่นเองนะคะ ถ้ากฎจักรวาลเขาจะเรียกว่า 21 วัน หรือ 3 วัน 369 ถ้าคุณนะคะ ใส่พลัง ฉันจะได้ภายใน 3 วัน ฉันจะได้ภายใน 6 วัน นึกถึงแต่สิ่งดีๆ แล้วคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนา นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บางคน นะคะ มันถึงจุดอิ่มตัว คุณได้เดินออกมาจากจุดที่มันไม่ใช่ตัวตนของคุณ เราบอกแล้วไงคะ ถ้าคนอายุ 40 ขึ้นไป หรือ 37 35 อะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิง คุณจะรู้เป้าหมายของคุณที่แท้จริง นี่แหละเป้าหมายของคุณ ชีวิตของคุณที่แท้จริง มันกำลังเริ่มต้น บางคน 25 คุณไม่ใช่คนที่จะแบบมีชีวิตฟุกๆ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นช่วง 40 มันจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณ นั่นเองนะคะ แล้วนี่คือนะคะ สิ่งต่างๆ เมื่อคุณได้เดินออกมาจากจุดที่อ่อมที่ยม นะคะ สิ่งที่คุณจะได้มาคือความสุขครั้งใหม่ คุณเดินออกมาจากความอ่อมความยม เพื่อไปแสวงหาสิ่งที่มันคู่ควร คุณจะเหมาะสมและคู่ควรกับสิ่งที่เป็นของคุณ ไม่ใช่ณปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้มันอาจก็ดี แต่มันยังไม่เหมาะสมและคู่ควรสำหรับกับคุณ คุณมีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองเพิ่มศักยภาพให้กับตัวเองมากกว่านี้ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าคุณเป็นผู้หญิง มันถึงเวลาที่คุณจะเฉิดฉายยิ่งกว่าผู้ชาย อำนาจอยู่ในมือ คุณไปเสนองานกับใคร หรือคุณจะทำอะไรเกี่ยวข้องกับผู้ชาย เราบอกเลยนะคะ ถ้าผู้หญิงนะ คุณจะมีเสน่ห์เร่าร้อน คุณเป็นไม่ว่าคุณจะหน้าตาเป็นยังไง แต่พอคุณเข้าไปหาผู้ชายไปเสนอผลงานหรืออะไรก็ตาม สิ่งที่คุณจะได้รับกลับมา คือความสำเร็จนั่นเอง แต่คุณจะต้องโคกับผู้ชายนะคะ จริตของผู้หญิงจะตรงกับผู้ชาย โลกสร้างขึ้นให้มาผู้ชายคู่กับผู้หญิง ผู้หญิงคู่กับผู้ชาย เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเป็นผู้หญิง เมื่อคุณเป็นราชินีถือไม้เท้า โอกาสทางด้านการงานคุณเตรียมรับเลยค่ะ ความสมหวังทางด้านการงานคุณได้แน่นอนค่ะ เพราะคุณได้เดินออกมาจากบางคนนะคะ ออกจากงานแล้ว และสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะ ขอบคุณค่ะ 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 คุณเป็นใครเนี่ยนะคะ ทุกคนนี่คือเราสับไพ่แล้วนะคะ ตั้งจิตอธิษฐาน นี่คือไพ่ที่คุณตั้งจิตอธิษฐานแบบแน่วแน่ แล้วไพ่นี้ส่งตรงไปถึงคุณ เมื่อเห็นไพ่นี้ส่งตรงไปถึงคุณ เราจะบอกเสมอนะคะ ถ้าไพ่มีมนต์ขลัง ถ้าคุณรู้สึกร้อน ให้คุณปัดออก แต่ถ้าคุณอยากฟังต่อไป นั่นแสดงว่าไพ่นั้นจงใจให้เป็นของคุณนั่นเองค่ะนะคะ แล้วนี่คืออะไรคะ ราชินีถือเหรียญ ราชินีเมื่อการงานคุณเด่น เงินคุณก็เด่นนะคะ รวยรวยเหลือๆเลย คุณเป็นทั้งแม่ ถ้าใครนะคะ ถ้าใครมีครอบครัวแล้ว ครอบครัวของคุณเป็นคู่หนุนกัน เห็นดุลดวงไหมคะ ราชาถือเม็ด ถือเหรียญ และราชินีถือเหรียญ เป็นคู่ที่หนุนดวงกันแล้วนะคะ คุณเป็นผู้หญิงที่เก่ง ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ เก่งทั้งงานบ้านงานเรือน แล้วความสวยของคุณจะเจิดจรัสมากอีกขึ้นนะคะ คุณเดินไปไหน คุณจะมองคนออกเลยว่าคนนี้มาแบบไหน คนนี้มาเพื่อหลอกลวงคุณ คนนี้มาแบบมิจฉาชีพ เป็นมิตรแต่มิจฉาชีพ นั่นเองนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณมีความแผ่วพราวนะคะ เล่ห์เหลี่ยมซ่อนอยู่ภายในของคุณ ตัวคุณเองรู้ดีค่ะนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ ส่วนคุณเป็นผู้ชายนะคะ ตัวตนของคุณ คุณเป็นคนที่ มั่นคงแข็งแกร่ง เป็นคนตรงนะคะ แล้วพูดน้อยแต่หาเงินเก่ง คุณผู้หญิงคุณได้วาสนาแล้วค่ะ คุณได้สามีที่ดี สามีคุณไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้ สามีคุณเป็นคนทำงานเก่ง เป็นคนจริงจัง เป็นผู้นำครอบครัวที่ดีนั่นเองต่อค่ะ แล้วไงต่อคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะครอบครัวของคุณนี่คือ10ถ้วยนะคะสิ่งที่คุณปรารถนามันชัดเจนคุณต้องการปรารถนาให้ครอบครัวคุณมีความสุขคุณก็จะได้รับความสุขความสุขที่จักรวาลยังต้องนะคะจักรวาลยังต้องชื่นชมในครอบครัวของคุณสุขเล็กสุขน้อยไม่ใช่เลยนี่คือสุขเหลือล้นนะคะนี่คือ10ถ้วยสุขแบบนะคะคุณเห็นต้นจามจุรีหรือต้นโพต้นไทรไหมคะชีวิตครอบครัวคุณจะมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขแบบนั้นล่ะค่ะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับความชัดเจนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่คุณต้องเย็นให้พอรอให้เป็นเพราะมันขึ้นสี่ถ้วยสิ่งที่คุณปรารถนามันคือสิ่งที่สวยงามแล้วคุณจะขอบคุณสิ่งที่คุณรอ นะคะท่านบอกอย่างนี้และไงต่อคะนะคะความชัดเจนในเรื่องการงานมีไหมคะนะคะผู้หญิงมีความชัดเจนนะคะคุณเป็นมหาราณีนะคะในเรื่องการเงินก็เด่นนะคะผู้ชายเหมือนกันนะคะไม่มีความเหลื่อมล้ำซึ่งกันและกันนะคะต่อค่ะแล้วนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกความชัดเจนอะไรกับคุณอีกคะถ้าร้ายก็ให้ออกมาเลยนะคะถ้าดีก็ให้ออกมาเลยนะคะเพราะฉะนั้นเพราะนี่คือความชัดเจนสิ่งที่คุณตั้งมั่นตั้งจิตอธิษฐานให้เกิดขึ้นนั่นเองนะคะแล้วไงต่อคะ มาค่ะ สี่ดาบรอนะคะรอแบบมีความสุขรอเหมือนหมีขั้วโลกเหนือเวลาถึงฤดูหนาวมันจะรู้เจือกจากว่ารอมันจะไม่ทรมานตัวเองมันจะไม่ทำร้ายตัวเองนั่นเองค่ะนี่คือรอแบบชิวๆรอนอนรอแบบมีความสุขแล้วคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนาการรอทั้งนี้รอแบบมีศักดิ์ศรีนั่นเองแล้วคุณก็ไม่ต้องนอนรอ ไม่ต้องนอนรอเหมือนหมีขั้วโลกเหนือนะคะให้คุณทำงานชิวๆทานกาแฟไปแบบมีความสุขปล่อยวางทุกสิ่งนะคะมันเป็นเรื่องไม่แน่นอนนั่นเองนะคะถ้าคุณจริงจังเกินไปเหมือนไม้บรรทัดถ้าจริงจังเกินไปมันหักครั้งเดียวมันก็หักเพราะฉะนั้นอย่าทำตัวเป็นไม้บรรทัดจงทำตัวเป็นต้นอ้อที่นะคะไหวไปตามทิศทางของลมนั่นเองค่ะต่อค่ะนะคะแล้วไงต่อคะ แล้วนะคะสิ่งที่คุณเผชิญมานะคะจงทำตัวเป็นเหมือนต้นอ้อนะคะแล้วชัยชนะของคุณจะได้แม้คุณจะยืนหยัดสู้ด้วยตัวเองนะคะผลการของคุณที่คุณเรารู้ว่าคุณเจอศึกหนักมาคุณสู้คนเดียวคุณจะได้เรียนรู้ว่าใครจริงจังใครคือมิตรนะคะใครคือมิตรของคุณหรือใครคือมิจฉาชีพมิตรแท้ของคุณกับมิจฉาชีพของคุณนั่นเองนะคะนี่แหละค่ะ5นะคะ5ดาบ4ดาบแล้วก็5ดาบบางคนอาจจะรอ4อาทิตย์บางคนอาจจะรอ5อาทิตย์หรือ4วัน5วัน4 5วันก็เป็น9วันนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับโอกาสของคุณมาถึงแล้วนะคะชัยชนะของคุณมาถึงแล้วความสำเร็จความชัดเจนในชีวิตของคุณสิ่งที่คุณปรารถนาให้คุณตั้งมั่นแน่วแน่ แม้จะไม่มีใครเชื่อ แต่คุณจงเชื่อในตัวของคุณเอง แม้แต่ใครไม่มีใครชื่นชมคุณ คุณก็ต้องชื่นชมในตัวเอง เหมือนโจโฉที่เขาชื่นชมในตัวของเขาเอง แม้แต่เขาจะพ่ายแพ้ เขาไม่เคยคิดว่าเขาแพ้แม้แต่ครั้งเดียว นั่นเองค่ะนะคะ ให้คุณ มีไอดอลเป็นเหมือนโจโฉในการชื่นชมตัวเอง แม้เขาจะแพ้เขาก็พยายามหัวเราะ คำหัวเราะมันจะทำให้เรามีความสุขตลอดเวลา นั่นเองค่ะนะคะ นี่คือสิ่งที่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้คุณได้รู้ นั่นเองนะคะ แม้ว่าคุณจะอ่อมจะยมก็ต้องหัวเราะนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณปรารถนาจะได้งานใหม่ สิ่งใหม่ๆ ราชินีถือเหรียญตำแหน่งงานใหม่ โอกาสใหม่ๆ มาถึงคุณแล้ว นี่คือโทษทีค่ะ ราชินีถือถ้วยและงานใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ๆ ถ้าคุณวางแผนจะทำธุรกิจใหม่ คุณสู้มานานแล้วแหละ แต่ถ้าคุณยังไม่ลงมือนะคะ ยังไม่เริ่ม แล้ววันไหนจะเป็นวันที่เริ่มของคุณคะ วันพรุ่งนี้ไม่มีอยู่จริง ให้คุณเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ แล้วอนาคตข้างหน้า คุณจะได้มีความชัดเจนในชีวิตของคุณ นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ นะคะ แล้วยังไงต่อคะนะคะ สิ่งที่นะคะ ท่านมาบอกนะคะ โอกาสใหม่ ธุรกิจใหม่ คุณได้ทำแน่นอนค่ะ หรือว่าใครตกงานนะคะ ใครที่เจองาน งานนั้นมันอาจจะไม่เหมาะสมกับคุณ และงานใหม่คืองานที่เหมาะสมกับคุณ จังหวะชีวิตคุณ ให้คุณได้เรียนรู้ตัวตนที่แท้จริง ธุรกิจของคุณที่แท้จริง นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน โอ้ my god โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือหนึ่งดาบ ความสำเร็จ คุณต้องขอบคุณตัวคุณเอง ขอบคุณตัวคุณเองมากๆ เมื่อคุณได้เจอคลิปนี้ อีกไม่นาน ถ้าตอนนี้คุณเจอสภาวะที่คุณต้องต่อสู้อยู่คนเดียว เจออะไรคนเดียวนะคะ ให้คุณรู้ว่าอีกไม่นานชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป และความสำเร็จนั้นต้องขอบคุณตัวคุณเองเท่านั้น ไม่ต้องไปขอบคุณใคร ขอบคุณร่างกายของคุณที่มันได้ยืนหยัดได้รับนะคะ ความชนะในครั้งนี้ นั่นเองนี่คือหนึ่งดาบนะคะ อุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะจบลงนะคะ แล้วคุณก็เตรียมรับชัยชนะความยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณได้เลยค่ะนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ นั่นเองนะคะทุกคน แม่หมอใส่อารมณ์ <laughs> ลุ้นกับเสียงแม่หมอใช่ไหมคะทุกคน เราจะบอกว่าตอนเช้าญาติเราก็ยังไม่ไปนะคะทุกคน ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือ8เหรียญธุรกิจการงานคุณต้องสร้าง คุณต้องสร้างด้วยตัวเอง ถ้าคุณอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง คุณต้องลงมือสร้าง ถ้าคุณไม่ลงมือสร้าง คุณจะรอยืมมือคนอื่นมาสร้างเหรอคะ เมื่อคุณยืมมือคนอื่นมาสร้าง แล้วไฉนเลยความสำเร็จมันจะงดงามเท่าสองมือคุณนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะได้มาคือคุณนั่นแหละค่ะ ลงมือทำ ลงมือทำทั้งที่ไม่มีอะไรพร้อมนี่แหละค่ะ แล้วสิ่งที่คุณจะได้มาคุณจะภาคภูมิใจนี่คือ8เหรียญ การงานมาพร้อมกับการเงิน คุณคือผู้วิเศษ คุณคือหนึ่งเดียว คุณจงภูมิใจ เราภูมิใจในตัวคุณ คุณก็ต้องภูมิใจในตัวคุณเหมือนกัน เพราะถ้านะคะ คุณไม่สำเร็จขนาดนี้ แล้วคุณจะกลับมาขอบคุณคนที่ทิ้งคุณไป แล้วคุณจะกลับมาขอบคุณคนที่คอยสนับสนุน support คุณในเวลาที่คุณไม่เหลือใคร นั่นเองค่ะนะคะ นี่คือความชัดเจนในชีวิตของคุณนะคะ ในเดือน มีนาคมเริ่มทำสิ่งใหม่ๆได้เลยค่ะ สิ่งใหม่ๆ แล้วปี 68 จะเป็นปีแห่งมหาสมบัติของคุณเราบอกเลยนะคะ ฐานบุญของคุณถ้าคุณได้มาเจอคลิปแม่หมอทุกคลิป เราจะให้พลังงานทุกคนเสมอ เพราะเราเองก็สวดมนต์นะคะ สวดมนต์ให้ทุกคนไม่ว่าจะตอนกลาง ตอนเช้าหรือว่าตอนค่ำก็ตามนั่นเองนะคะ หรือว่าเราไปทำบุญเราก็ทำบุญให้กับทุกคน เงินทุกคนที่ support เรา เราเอาไปทำบุญ แล้วเราก็ส่วนหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ซื้อธูปซื้อเทียนซื้ออะไรนะคะ ไปบริจาคแล้วเราก็เอ่ยถึงทุกคนที่เข้ามา support ที่มาดูมาติดตามเรานะคะ หรือใครไม่คอมเมนต์หรืออะไรก็ตามเราให้ทุกคนนะคะ ที่มีปฏิสัมพันธ์ หมายความว่าคุณมากดไลค์หรือว่าคุณผ่านหูผ่านตาเราก็ แผ่บุญกุศลให้ทุกคนหมด เพราะว่าบางคนบุญกุศลเล็กบุญกุศลน้อยก็ถือว่าเป็นบุญกุศลนั่นเองค่ะ มาค่ะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะมอบให้คุณทุกคนที่เป็นเจ้าของคลิปนี้ค่ะ โดยตรง 70% เป็นของคุณและอีก 30% คุณจะต้องลงมือทำด้วยเท่านั้นพอค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 และนี่คืออะไรคะนะคะ การเงินของคุณนะคะ การลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง มันก็ต้องลงมือด้วยการลงมือทำ มันต้องมีเงินเข้ามา support แน่นอน นะคะ เมื่อคุณลงมือทำ ถ้าคุณขาดแคลนเรื่องการเงินนะคะ ต้องการคนสนับสนุน คุณจะมีคนเข้ามาสนับสนุน support ในเรื่องการเงินของคุณ คุณไม่ต้องกังวล ปล่อยฟูนะคะ ปล่อยฟูแล้วมันจะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะลอยมาตามที่คุณไม่ได้คาดหมาย ยิ่งคุณไม่คาดหวัง แต่คุณทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับสิ่งที่คุณลงมือทำ คุณจะได้ตามที่คุณปรารถนา แบบไม่มีเงื่อนไข แบบไม่มี if คือถ้านะคะ คือเงื่อนไขจะไม่มีเงื่อนไขอะไรสำหรับคุณอีกต่อไป มีแต่ความสุข ความเจริญ ความมั่งคั่ง มั่งมี และยืนหยัดด้วยสัจธรรม ด้วยธรรมะนะคะ ต่อค่ะนะคะ เข้าสู่ธรรมะเฉยเลย เข้าสู่ธรรมะเฉยเลยนะคะ มาต่อค่ะ แล้วไงต่อค่ะ ทุกคน นะคะ ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ ไม่ต้องให้คนอื่นมาเยียวยาให้คุณ คุณนั่นแหละสามารถเยียวยาตัวเองได้ทุกๆวัน การเยียวยาตัวเองทำไมทำยังไงคะแม่หมอบอกรักตัวเองอยู่ในกระจก เวลาคุณร้องไห้ คุณไปดูคนในกระจก เวลาคุณยิ้มคุณไปอยู่คนในกระจก นั่นแหละค่ะ คือเพื่อนที่ดีที่สุดทุกๆเวลาทุกๆห่วงที่คุณเจอนะคะ ถ้าคุณบอกว่าเพื่อนคุณดี ถ้าเพื่อนคุณดีเขามากอดตอนคุณร้องไห้ไหมคะ เขาจะมา ชื่นชมคุณ ในตอนไหนคะ ในตอนที่คุณประสบความสำเร็จแล้วเท่านั้น และนี่คือคลื่นพลังที่ยิ่งใหญ่ในตัวคุณ นี่คือคุณนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ศึกษาหาความรู้คุณผู้ชายก็ตามนะคะ สิ่งดีๆนะคะ จะมีแม่หมอมาสื่อคุณ มาสื่อบอกคุณต่างๆนี่แหละค่ะ อาจจะเป็นแม่หมอคนนี้ที่อ่านไพ่หรืออาจจะเป็นนะคะญาติของคุณที่มีจิตที่ดีมีมิตรที่ดีกับคุณมาคอยช่วยเหลือเกื้อหนุนนะคะ พลังงานดีๆให้กับคุณ แล้วเมื่อคุณได้พลังงานดีๆกลับไป สิ่งที่จะเข้ามาคือความสุขในชีวิตครอบครัวคุณจะมีความสุขนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อคะนะคะ นี่คือราชินีพระจันทร์ The High Priestess นะคะ คุณต้องเยียวยาตัวเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ The High Priestess นะคะ ถ้าคุณได้ดูนะคะ ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้ ให้คุณได้รู้เลยว่า แม่หมอมาสื่อนี้คือสื่อทางตรงให้กับคุณได้รู้ นี่คือคำตอบที่ชัดเจน แล้วคุณต้องมุ่งหมายนะคะ เดินไปสู่เป้าหมายนะคะ target ของคุณตั้งไว้ goal ประตูของคุณตั้งไว้แบบไหนคะนะคะ อีก 5 ปีข้างหน้าคุณจะเป็นคนรวยระดับไหนร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านคุณตั้งแล้วคุณไปสู่เป้าหมาย The Chariot คือราชาที่มุ่งมั่นแล้วไปสู่เป้าหมายที่เขาวางไว้ แม้ว่าเป้าหมายนั้นมันจะมีนะคะ ถนนที่เป็นลูกรังไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะทุกทางมีทางออกเสมอ นั่นเองค่ะ นี่คือ The Chariot บางคนจะได้เดินทางประเทศไปต่างประเทศ บางคนทำงานอยู่ต่างประเทศแล้วล่ะค่ะ บางคนตั้งเป้าหมายไว้นะคะ อีก 3 ปีข้างหน้าคุณจะได้เป็นอะไร คุณตั้งไว้เลยค่ะ แล้วคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนา ผลงานของคุณจะเป็นที่ประจักษ์งานใหม่ของคุณ เป้าหมายนี่คือเป้าหมายงานใหม่ของคุณจะสำเร็จไหมสำเร็จค่ะ แล้วโอกาสของคุณรวยเหลือๆรวยล้นไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คุณมีบารมีเท่ากัน นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ทุก ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือความสำเร็จชื่อเสียงของคุณ เมื่อคุณมีเป้าหมาย คุณอยากให้เป้าหมายไปเร็ว คุณก็ต้องลงมือทำตั้งแต่วันนี้วินาทีนี้ คุณอยากเป็นเจ้าของอะไร คุณก็คิดไว้ คิดไว้แล้วก็ลงมือทำ ถ้าไม่รู้ให้นำตัวเองเข้าไปสู่คนที่เขาประสบความสำเร็จ คุณอยากเป็นบิลเกต คุณอยากเป็นอีลอน มัสก์คุณอยากเป็นใคร คุณไม่สามารถเข้าไปหาตัวเขาได้ แต่คุณมีหนังสือที่เกี่ยวกับเขาว่าเขาทำยังไงให้ประสบความสำเร็จ คุณก็อ่านหนังสือเกี่ยวกับพวกเขา แล้วคุณจะประสบความสำเร็จเหมือนพวกเขา ถ้าคุณอยากเป็นแมลงวัน นะคะ ถ้าคุณจะไปกับแมลงวัน คุณก็จะแมลงวันก็จะพาคุณไปสู่อาหารที่เป็นขยะ แต่ถ้าคุณไปกับผึ้ง คุณก็จะได้เป็นผึ้งตัวที่6 ผึ้งจะนำพาคุณให้ไปหานะคะ เกสรหวานๆ คุณอยากเป็นอะไรก็แล้วแต่คุณนะคะ ถ้าคุณอยากเป็นสิงโตนะคะ คุณก็ต้องไปอยู่ในหมู่สิงโต แล้วคุณจะเป็นสิงโตตัวที่6 ถ้าคุณอยากเป็นเสือ คุณก็ต้องไปอยู่ในเหล่าเสือ แล้วคุณจะเป็นเสือตัวที่6จำไว้นะคะ คุณอยากเป็นอะไรให้คุณไปแฝงตัวในที่นั้นนะคะ เหมือนแม่หมออยากเป็นแม่หมอ แม่หมอก็ต้องศึกษานะคะ แล้วก็อ่านข้อมูลของคนอื่น ศึกษาข้อมูลของคนอื่นนะคะ ศึกษาแล้วก็นำมาวิเคราะห์ว่ามันจริงหรือไม่จริง แล้วก็อ่านไปด้วย เราอยากเป็นอะไรให้เราวางตัวเองเป็นตรงนั้นนะคะ เป็นคนคนนั้นนั่นเองค่ะ แล้วคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนา ถ้าอยากเป็นเสือนะคะ ก็ต้องไปอยู่ในหมู่เสือ แล้วคุณจะเป็นเสือตัวที่6 จำไว้นะคะ ถ้าคุณอยากเป็นเหยี่ยว คุณจะต้องเรียนรู้ความเป็นเหยี่ยว แล้วคุณจะเป็นเหยี่ยวตัวที่6 ที่จับปลาอย่างง่ายดายนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ชื่อเสียงของคุณจะมีโด่งดังกังวาน นี่คือ6ไม้เท้า และนี่คือ3เหรียญ โอกาสใหม่ๆ หุ้นส่วนของคุณ ถ้าคุณมีหุ้นส่วน ถ้าคุณวางแผนนะคะ คุณต้องวางแผนนิ่งดีๆนะคะ แล้วชื่อเสียงของคุณจะมานะคะ เสียงดังกังวานเหมือนระฆังของวัดพระแก้วนั่นเอง ระฆังของวัดพระแก้วนานๆจะได้ตีที เพราะฉะนั้นจะเสียงดังกังวานนะคะ แล้วนี่คืออะไรคะนะคะ 3เหรียญ การวางแผนธุรกิจการงานของคุณวางแผนรอบคอบ คุณวางแผนทุกระเบียดนิ้วด้วยตัวคุณเอง เมื่อคุณเชื่อมั่นในศักยภาพของคุณเอง สิ่งที่คุณได้มาคือความมั่งคั่งร่ำรวยนั่นเองค่ะนะคะ วางแผน PDCA แล้วก็พาย R ยกกำลัง3 ทำไมยกกำลัง2ค่ะ รีวิวนะคะ report แล้วก็ต้องมารีวิวนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องมีพาย R ยกกำลัง2เสมอต่อค่ะ แล้วไงต่อคะ ทุกคนนะคะและที่สำคัญ2เหรียญคุณจะต้องบริหารจัดการทางด้านการเงินเมื่อมีการวางแผนผลได้ผลเสียแล้วนะคะให้คุณนะคะรับรู้ว่านะคะมันจะต้องมีรายรับและรายจ่ายคนเรามันจะต้องมี2รายรับและรายจ่ายมันจะมีแต่รายรับอย่างเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้เราขึ้นรถเราก็ยังเสียค่ารถเพราะฉะนั้นนั่นแหละค่ะนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องไต่ตองให้ดีผลได้กับผลเสียแต่คุณจะ balance นะคะชีวิตเรื่องรายรับรายจ่ายผลประโยชน์ได้ดีนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่นะคะความชัดเจนในชีวิตคุณนะคะในเดือนมีนาคมนี้สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศได้นะคะได้เดินทางไปต่างประเทศและมีหุ้นส่วนเป็นคนต่างชาติบางคนนะคะเดินทางไปต่างประเทศแล้วล่ะค่ะนะคะบางคนนะคะ แล้วนะคะคนที่เป็นต่างชาติผู้ชายอายุ50ปีขึ้นไปจะมาคอย support คุณในธุรกิจการงานของคุณที่คุณวางไว้และคุณได้ลงมือทำนะคะถ้าไพ่นี้เป็นของคุณนะนี่คือสิ่งที่นะคะแล้วบางคนนะคะเจ้านายของคุณเจ้านายใหม่คุณจะได้งานใหม่หรือว่าธุรกิจใหม่ของคุณคุณจะมี relationship กับคนต่างชาติแล้วคนต่างชาติคนนี้ผลประโยชน์จะตกมาที่คุณตอนแรกนะคะก็ balance นะคะคุยกันให้ดีๆแล้วผลประโยชน์จะตกมาที่คุณนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ The Emperor นะคะถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะถ้าคุณเป็นผู้ชายเป็นผู้ชายไทยนะธุรกิจการงานของคุณจะเริ่มเฟื่องฟูแล้วคุณจะได้ธุรกิจใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองถึงคุณไม่อยากทำแต่มันคือจังหวะชีวิตที่คุณจะเป็นของคุณที่แท้จริงไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายถ้าเป็นราชการนะคะราชการคุณจะได้ศึกษาดูงานแล้วคุณจะได้โอกาสใหม่ๆได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นเองต่อค่ะ ทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คือ Judgment นะคะนี่คือคำตอบ Judgment คือคำตอบคำตอบที่ดีที่สุดในสิ่งที่คุณปรารถนา Judgment คือคำตอบที่ผ่านมานี่คือคำตอบที่คุณเลือกแล้วว่านี่คือชีวิตของคุณเมื่อคุณรู้แล้วว่าคำตอบเป็นอย่างไรให้คุณทำตามคำตอบนี้อย่างเร็ว นะคะอย่างเร็วเลยนะคะแล้วคำตอบนั้นมันจะมีแต่เงินทองหลั่งไหลเข้ามานับหมื่นนับแสนนับล้านนับพันนั่นเองนะคะสิ่งที่คุณปรารถนานี่คือคำตอบสิ่งที่คุณความชัดเจนยิ่งกว่าชัดเจนต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะความชัดเจนจัดติกคุณว่าชัดเจนไหมคะนี่คือ Judgment ความชัดเจนที่คุณจะได้รับเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาลงนะคะลงมาบอกเลยและนะคะความชัดเจนไม่เท่าไหร่จัดติกคือความจริงที่คุณเป็นอยู่ณขณะนี้นี่คือเป็นไพ่ของคุณอย่างแท้จริงเป็นคลิปของคุณอย่างแท้จริงนะคะชัดเจนยิ่งกว่าชัดยิ่งกว่านะคะจอ LED อีกนั่นเองนะคะ ต่อค่ะนะคะ จัสติกนะคะ ความยุติธรรมและนะคะ ในเดือนตุลาคมชีวิตของคุณมีแต่เฟื่องฟูความมั่งคั่งร่ำรวยคุณจะเห็นเงินหลั่งไหลเข้ามาในเดือนตุลาคมนั่นเองนะคะ ตอนนี้คุณลงมือทำนะคะ แต่คุณจะเห็นผลกำไรงอกงาม หรือว่าคุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศ ธุรกิจของคุณจะเฟื่องฟูในเดือนตุลาคมนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ราชินีพระจันทร์นะคะ ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องสงสัย ไม่ต้องมีคำถาม เพราะนี่คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดแล้วนะคะคำตอบคือ Judgment และความชัดเจนคือ Justice ความชัดเจนนะคะ ความชัดเจนคือ Justice นี่คือนะคะ The Moon มันไม่ใช่เรื่องหนักเลยค่ะ The Moon คือแค่เป็นกังวลนิดนิดหน่อยหน่อยเหมือนแบบ มีดบาดแล้วมันจะหายวันไหนนะ มีพลาสเตอร์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่นั้นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 แล้วความมั่งคั่งร่ำรวยจะไปไหนเสีย นี่คือ9เหรียญ9เหรียญไม่ได้แปลอย่างอื่น9เหรียญคือรวย รวยทั้งผู้ชาย รวยทั้งผู้หญิง รวยแบบล่ำซำคือเดือนนะคะ เดือนตุลาคมความชัดเจนคุณจะเห็นว่าคุณมีเงินหลั่งไหลเข้ามาในเดือนตุลาคมทุกๆเดือนจะมีเงินเข้ามา แต่เดือนตุลาคมคุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังประสบความสำเร็จก้าวหน้าในเดือนตุลาคมความชัดเจนนะคะ แล้วสิ่งที่คุณปรารถนานี่คือชื่อเสียงของคุณทุกสิ่งทุกอย่างเงินทองหลั่งไหลเข้ามาไม่ต้องสงสัยนี่คือความชัดเจนเสียงดังฟังชัดขนาดไหนคะนะคะ และนี่คือเช้านี้ที่เป็นไพ่ของคุณนั่นเองค่ะ วันนี้เช้านี้แม่หมอก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขในการทำงานนะคะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ